มาถ้าเบิ่ง
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นโดนแล้ว
เห็นบ่นี่
เอาฟ้าไปลุงตามแล้วตามแล้ว
มาแม่เอ็ม
ตำรวจเดี๋ยวมาดึงข้างนั้น
โอ้บ่มีหมู่ว่ะ
โอ้ ปลาจอยนนน้องย่างมันลงไปล้างโต
โอ้ยเพิ่นได้ปลาใจโน่นหนองย่างเขา แก่แล้ว
ของแท้
ต้มล่มธุรกิจเนี่ย เขาคนเขาหนีว่าขายยา
เอาเอาเอาปลาจอยเอา
ตีกองน้ำนี่ ตีกองน้ำตะดังมาตุ้มเติน ตุ้มเติน
ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตินเตินละวังเวินเตินเตินตุ้มเตินเตินละวัง
ของแท้ เอาเอาเอาปลาจอยเอา
ตีกองน้ำนี่ ตีกองน้ำตะดังมาตุ้ม
เออ อีแสงเลยมัน มา
อ่า
กินแก้วเดียวนี่ บ่ทันได้เปลี่ยนแก้วจักเที่ยได้หยังกินมาอยู่
โอ้แซ่บเว้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ว้าว เอาวะลุงเทียนเอาวะ
บ่นี่ยุบมานี่มามา เอ้ยบ่บ่ได้เหรอ ยุบใหญ่ๆเลยลุงเทียนมันจะโอ้ยของแท้
ตุ้ม ตุ้มโฮม
ลุงผม
โอ้
โอ้ยอาปากจนตาตีวันนี้
อืม
สุดยอด
อืม
เอาวะลุงจอยเอาวะ อย่ายอมอย่ายอมเอ้ย
โอ้ย
very good โอ้ very good
กอดแกดแกดมาหา
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเนื้อหาสาระใดๆทั้งสิ้น
การดื่มสุราทำให้ขาดสติยับยั้งชั่งใจไม่เหมาะสำหรับเยาวชนนะครับ
สวัสดีครับ เอ็มเด้อครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง M SlowLife
คันห้ามห้ามนี่ก็
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปส่อนปลา
รถมาบีบ จักเป่าไปหยัง
กับเผาปลาค่อใหญ่ครับ
เอาว่าน้ำมันใหญ่จับ
อยู่กับคุณลุงทั้งสองคน โดนโดนได้มาหาพี่หาน้อง
โอ้น้ำมันเจียว
นี่เป็นต้นยางนานะครับ
ว่าน้ำมันยายแซ่บ
เผาเอาน้ำยางมันแล้วก็ไปเอาน้ำขี้ไต้นั่นนะเอาไปอ่อยไฟ ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นแล้วล่ะ อยู่นานะครับ อยู่นายายมีต้นหนึ่ง
คือบ่มาเอาเนี่ยลุงจับ อ๋อขี่ของมา เหนียว
เอ้าเอาไป เคยกินอยู่หรอ
นี่สองลุงเพิ่นนะครับวางแผนกันว่าเพิ่นสิ
เอา สองอันของเราเนี่ยนี่อันหนึ่ง มา
ลง หนองไปส่อนปลาแนวจั่งใด
ไปลงจวง
ไปครับ
เขาจะฟังลงไปทางใต้เนาะ ตัวยางนี่พี่ไปพุ่น
หัวแล้วห่วย ลงไปอยู่ฟังทางนี้เขาก็อยู่ ฟังทางใต้ยางแกไปตัวทาง ไปพุ่นไปกลางๆในต้นลงมาได้ดิ เขาลงอาบน้ำเลย นะ
มันลงมาในร่องรอน
พุ่นพุ่นไปกลางๆเลยกลางตัวกันยางกับฟังเขารอรอรอไปกับก้อยมันก็ดูมันกินจ่อยเลยจ้า
ใจนี่มันเป็นหลัก
แล้วก็ไปสู้ยากจริง
มาถ้าเบิ้ง
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นโดนแล้ว
เห็นบ่นี่
เอาฟ้าวไปลุงตามแล้วตาม
เร็วเร็วเร็ว
มา
แล้ว
เร็ว
แม่เอ็ม
ตำรวจเดี๋ยวมาดึงข้างนั้นบาดมา มาดึง ถึงจังแล้ว มึงเซ็ตแท้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยววางกล้องก่อน
ดึงตีนดึงตีน ดึงตีน เบิ่งมันสิความความนี่
เอาเอามาเอามา
ความดอก
จ้า มันสิความนี่
ความดอก
ดึงดึงให้มันตึงมันสิโดด
ความมาความจกเอามาหลด มาความยังไงดิ
ไม่มันสิความนี่เอ็มจับบ่ มันสิมุด
จับเพื่อนจับเพื่อนจับเพื่อน
เออจับเพื่อนจับเพื่อน
เอายกเลย
อ๋อโอ้ยปลาซิวก้อยแมนปลาซิวแล้วป่ะ
เอาไม่นี่คงไม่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 
ไม่ใช่หรอก
ไม่ออก
ใส่ใส่
แกไปเลยมัน
โอ้ยทั้งกุ้งทั้งซิวไหม
เออ
เฮ้ยถ้าปวดเท้าป่ะเนี่ย โอ้ยก้อยปลาซิว ไอ้ตัวนี้ไหม ใส่เขาดามเจ้าบาทเจ้าป่ะ
เคยไงเด้
โอ้ย ให้แก เป็นเป็นไปยังไงประกาศ
โอ้เต่า โอ้ยว่าท่านได้เบิ่งสมุนจอย <laughs> ย้อนละพุ่น
โอ้บ่มี
โอ้
ว่ะ
ตัวนึงก็ดีอยู่รอทำสองเทื่อละอ๋อทำนี้อิ่ม
บ่สุดบ่สุดลองเอาสุดเบิ่งแหน่
โอ้เอาละ
ปุ่นมันดูปุ่น
พอดีเฮา
พอดีพอดี
พอดีเผา
เขากินอยู่ไหนบัดเอ็มกินอยู่ไหน
กินอยู่เถียง
เวลาตำรวจเอ็มมวยเขาในบ้านไว้ฮะ
แล้วฮ้วย แล้วแต่ลุงโลด
กินอยู่พี่แหละมันยังมีบรรยากาศ
สิจัดอยู่ไส
พ่อประดาบ่
บ่บ่บ่
เอ้ยกินผีแล้วสันเฮากันพ่อประดา
เมื่อนี้บ่ได้ไปใส่ไว้
บ่บ่
กันพ่อดาไปกินในบ้านเฮาเขาน้อยจอยเฮาไปกินในบ้านเฮาเขาเชื่อไป
หมดแล้วไปบอกกัน นี่เราบอกเขาเอาวัคซีนจีนที่เล่ามาเบี่ยง
บ่ได้ดอก
เออมือดอกเป็นโลกตัว ของมือ มันนี่ก้อยเลย
ตัวเดียวเนี่ยบ่ลุงจ่อย
เดี๋ยวเผาเลยเว้ย
ตัวเดียวมันเต้นตัวเดียว
มันมันฝุ่นมันอยู่ตรงฝุ่นหลายส่วนหลายมัน ได้ซ้ำนี่ก็พอกินแล้ว เฮ้ยใส่ง้อนั่นนั่น
เศร้าแล้ว
ตอนนี้เอาบาทเดียวก็เศร้าเลย กินซ้ำนี่ก็โอ้ยปันได้
ตัวเดียวก็อิ่มมาได้เลย
นี่แหละ แนวมาจ้า
มันจะไปล่างเอาอยู่พุ่นแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยก็ล่างอยู่นี่ตัวห้าหาง สันอยู่สันอยู่
โอ้ปลาซิวหลายนะ
นี่มันจะไปโมมีเลย
ดึงไปจ้ะดึงไป
โอ้ยตัวเดียวนึง
ดึงไปจ้ะ
น้ำโตนี่
ดึงไปเก็บเอา
มันซ่ามันยัง
โอ้ซิวหลายเนาะเต็มเลย
ก่อยปลาซิวแล้วฮะโอ้ยยำแตกโปะโปะแล้วบาด อ้าวโหดอะไรบาดเนี่ย
มา
ก้อยดิบก้อยสุก
รีบเลยรีบเลยจัง
ดิบเลยเว้ย
โอ้
อู
จังขัวที่
ยดิบ
รีบจังอู
ข้อยกินนำบ่ได้เลย
แต่ก็จังขัวที่เหรอ
อูมันอูแซ่บ
เอออูซะ
อูแซ่บกว่าก้อยเลยจังอูนะ
กระเพราปลาตัวนี้เท่าไหร่
เดี๋ยว
ว่ายกระเจี๊ยบเราเบิดแล้วนะ
มันสืดบ่ทางหนึ่ง
อยู่ไส
เนี่ยโต๊ะโต๊ะ
บ่บ่บ่ บ่
โต๊ะโต๊ะของเมีย
บ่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 เอาดอก
บ่บ่ บ่เอาเหล่าขาวดีกว่า
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
ไปไปครับไปไป ลูกไปเอาก็ได้ เอาเนี่ยมาใส่กัน
เอามาใส่ โอ้ก็ได้หลายแล้วลุงจ่อย
โอ้ปลาซิว
เบิ่งล่ะปลาซิวไหม
ไปปลาซิวแต่โปโปกูบ่แช่แช่
อันอันนี้ปลาหยังนี่ปลานิลคือยังปลานิลนะ
จับถิ่มลงน้ำนะ
เอาลงน้ำเนาะ
มันตัวน่ะ
ตัวน้อย
แม่มันก็มี โว้ยมือเตยมา ปลาตะเพียนมีตัว
ไป ปลานิล
สามตัวโล ไปมองได้รถปลาตะเพียน
ลงน้ำซะ
ได้หลายมันอยู่
ยากตัวนั้นล่ะ
ส่วนสิเห็นแล้ว
โอ้ย
จ้ะ
มื้อนี้เอา
เนี่ยเลย
นี่ละสอน
พอแล้วทำไปแล้ว
เทื่อเดียวพอแล้ว
เอาเด้
พอได้กินเนาะ
เดี๋ยวจบเลย โอ้มีขี่งัวขี่ควายแน่ตัวนี้ไหม
สั่งมัน
แต่ไปชึบโอ้ยกุ้งมีตัวจ้าจ้ากุ้งก็มีตัวนี้
แต่ว่า บัดเฮาแล้วงานเฮามาล้อม
อืมล้อมตัว
ลวดหนามเฮามีอยู่
ก็ล้อมตัวตาม
บ่ล้อมบ่ได้เด้
ปลาจอย
ไม้ไผ่ก็ได้เด้
มันปลาสิตาย
ไม้ไผ่ก็ได้เด้จ้ะ
ปลาจอยโน่นหนองย่าง ลุงจอย นี่ว้าว
เนี่ยไปดิ จอยนุ่นน้องยะ
ปลาจอยโน่นหนองย่าง
ตัว
ปลาจ่อยนอนหนองยาง
ประท่าน ชมรม ธุรกิจมืด
เผาถ่าน
เผาถ่าน
รถกินหมด
<laughs> เผาถ่านเนาะ
คนเอาทาน สมรมคนเอาทานมา
เผาไว้เข้าไป
ชมรมคนเอาถ่าน
เอออย่าว่าคนเผาทาน
เตาใหญ่แฮงเดี๋ยวจักหน่อยจั่งไป
คนเอาถ่านนี่ได้บ่
จั่งไป พาไปเบิ่งเตาถ่าน
มึงเตยเห็นหรือมั้งเนี่ย
เห็นแล้ว
สมรมคนเอาทานมา
เป็นไงมึงเตยพาไปได้ก่อน
อย่าว่าคนเผาทานนะคนเอาทาน
คนเอาถ่าน
เออ
เออโอ้ยโอ้ย
มาไผก็ว่าแต่เฮาบ่เอาทานเด้เฮ้ย
ดังเลยเข้าไป ดังหลายส่วน
สมรม สมรมคนเอาทานมาซั่น
ของแท้
กุ้งนี่จ้ะเขาไปเรียกกุ้งเข้าไป
ซื้อมันสวยรู้กันเด้
เออ ชมรมคนเอาถ่าน
ไอ้หาเองไม่เอาถ่านนะ บัด
โอ้ย เตาเบิดนั่นได้ โอ้ ได้หลายนะเงินหมื่น
โอ้สำเมือนมันสิบหน่อยเลย
เอาเงินหมื่นไว้
หลายกว่านั้นเด้
สี่หมื่นบ่ ประมาณ
โอ้ก็จะได้คนละ
บ่
บ่ถึงบ่
บ่ถึงหมื่นดอกมันสามหารเนาะ
อ๋อ
พอได้อยากได้กินนี่ฮะ
ผู้ละ
เออใส่ใส่ดอก
โอ้ ผู้ละหมื่นอยู่ดอกเว้ย
บ่บ่
บ่
บ่ถึงบ่
ปานนั้นดอก
ถึงบ่ถึง
บ่ถึงบ่เอา
อยู่ในหันประมาณสองหมื่นหารสาม
สองหมื่น หารสาม
คนละหกพันเจ็ดพันนี่ละ
อืม
หกพันกว่า เอาละซ้ำ
โอ้โฮ
อืมดีพอใจเลย
นี่แหมหลายแรงนี่
ก้อยกุ้งพร้อมตำรวจเดียมเป็นอะไร
ฮะ
ก้อยกุ้งซะวันนี้โอ้ยคักเลย
เอาลุงเด็ดเด็ด ก้อยกุ้งดิบกินนำได้อยู่
เออเออจังเรียกที่ล่ะ เรียกออกมาที่ล่ะ
โอ้ หลายครับ
คักไร ปลาคอใหญ่ไหลว่าจ่าเนี่ย
คักหลาย
กุ้งคือไหลเลย
ใช่ พกเมียมาด้วยเดี๋ยวนี้
ไปเอามาส่งแล้วลุง กินเหล้าบ่ได้
เนี่ย
หลานไผ่ไหม
ลัด
มันจะ
กินเหล้าบ่ได้มื้อ
มันจะเหียน
เออ
มันเหียน
อันตรายหน่อยวะ
อันตรายจักหน่อย
จมก็แก๊กวะ
แม่น
มันเหียนตัวนี้
นั่งโดนบ่ได้
บ่มีเวลานะ
เออ มันบ่มีเวลาให้มัน ก็เลยเอา
ไปส่งเลยบาท
เอาไปส่งเลย
โอ้โหดเด้อมึงก็ดีนะ
ของแท้บ่ บ่ธรรมดาเด้อข้อย มื้ออื่นล่ะจั่งมื้ออื่นมื้อฮื้อล่ะสิไปหาใหม่
ไปไป ไปไปจัดเจ้าห่วยมื้อน่ะเอาคือบ่ไปล้ำมาเก็บปลาอย่าง
บ่มา มื้ออื่นญาติเขาเจ้าสิมา เราก็อยู่นำญาติเราก่อน
อืม
เออมันบ่เป็นหยัง
เออ
โดนโดนเทื่อจั่งได้มาบ้านเนาะ
คนละมองเว้ยทั้งพุ่นก็ญาติมาทั้งนี้ก็ญาติมาเว้ย
อืมคนละหม้อง
ธรรมดาล่ะช่วงเทศกาลผู้ใดก็มาเล่นน้ำพี่น้ำน้องก็ธรรมดา
แม่น เออช่วงเทศกาล
สั่นตัวแต่ก็
แม่น
เข้าใจกันเด้
นั่นล่ะ
แม่มาจ้ะ
วิถีบ้านเรานี่มักมัก
นี่หรอกเว้ยคักขนาดได้เข้าไป
บ่เอาแยงผีทางคุ้ยเลยจ้ะ
เออดึงไปแถวน่ะ
โอ้มัน มันสิเฮ็ดปลาตะเพียนเฮาตายจังหน่อยพู้นเป็นไง
หือ
เป็นไงบ่
อันใด
ปลาค่อใหญ่ มันบอด
เตามันมุดน้ำบ่ลุงจ่อย
เตามันเป็นเตาน้ำมัน
จอยจอย
เตาน้ำ
บาดห้องโตนไหม
เนี่ย
ใจยังเฮาแนมไปตบไงได้ดำดำตามโดนห้วยว่ะ
เตาตัวน้ำ
เต้ากันบ่ มึงอย่ามากวนกูเลยเด้อ
แต่ว่ายามคืนนั่นบักกบใหญ่เลย
จอย
มันเข้าง่ายเลย
มึงอย่ามากวนกูเด้อ
ปลาเฮ็ดบ้านของบ่มีทางทางสู้เนาะ
ดื้อไว้กูได้ห้วย หัดกินแซ่บขนาดนี้
ปลาเฮ็ดบ่หากินของ
นี่บ่เป็นเลยมึงกลัวอะไรกูถึงน้ำอ่อนอะไรไว้
ปลาจ่อยโนนหนองยางมันลงไปล้างตัวมัน
โอ้ยเพื่อนใจปาดใจโน่นหนองย่างเขา แย่เลยครับ
ของแท้
ต้มล่มกูมากินเนี่ย
เขาส่งไปหนึ่งว่าเขา
เออเอาเอาเอาปลาจอยเอา
ตีกองน้ำนี่ ตีกองน้ำตะดังมาตุ้มเติน ตุ้มเติน
ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตินเตินระวังวันเตินเติน
เสีย เออเอาเอาเอาปลาจอยเอา
ตีกองน้ำนี่ ตีกองน้ำตะดังมาตุ้ม
ปลาเทียนเนี่ยมีฉายาอยู่วะ
บ่บ่
บ่มีวะ
บ่หัวตา
บ่หัวซา ปลาเทียนไม่หัวซา
ท่านชมรมคนเอา
เปลี่ยนไปหัวตา
<laughs>
เยี่ยม
ฉันไม่หัวซาเธอแล้ว
ลุงจอยประธานชมรมคนเอาทาน
อ๋อคนเอาทาน
คนเอาทาน
เอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยยังป้าไปเบิ่ง เตาเผาถ่านหมึกใหญ่นึง
ปลาสิออกอยู่ปลาคอใหญ่
อืมเข้าล่างตัว
ไป ไปไป
ที่ไว้ก่อนเท่าล่างตัวก่อนไป
ป่ะเอา
ไม่เอาเข้าล่างตัวเลย
ปลาคอใหญ่ก็อยู่ในนี่เลย
นี่ตัว
ไม่มี
มาไป
ชมรมคนเอาทาน
ยันแล้วเลี้ยงอยู่เนี่ยอาบน้ำ
<laughs> หนาวอะไรนะลุงเนาะ
เออหนาวอะไรเว้ยอาบแล้วแล้วนี่พ่อเหรอเขา
ไว้มือเศร้านี่ข่อยก็เส้นไหวเลย
ว้ายเส้นแม่เลย
เส้นแล้ว เอ้ย
เอาเอาขึ้นไป
เย็นไร
หน่อยเลยจ่าทางกล้วย
ให้จอยลูกจอยมือตัวมาเส้นไว้มือว่านมือก่อน
บ่ว่าได้อาบอยู่
อ๋อ บ่ยามแลงข่อยอาบอยู่บ่ไหวยามแลง
นะ
เหนียวโตไหมเฮ็ดเวียก
ถือข้ากล้วย กล้วยนักวิชาการนี่ที่มาเหยียบ
ไฟเผา
ไปเนาะ ดอกมัน
เสียเสีย
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
พ่อได้ห้องซ้ำนี่เนาะโอเคเด้ตัวนั้นเอาเฮ็ดน้ำไว้ก็แล้วแต่
โอ้หลายครับ ใส่ดูลุงเขียน้
เอ ยมีแต่กุ้งนะฮะ
ไปใส่ เอาแต่แนวนี้แหละไปกัน
บนบ้านปลาควายมีตัวเดียวเนี่ยได้ตัวเดียวปลาไปดิ
อืม
ปลาไม่เกี่ยวพอบ่
มึง มึงไปดูแลเด้อ
เออหานรุ่นนี้ถ้าบ่หันทางทาไฟออกทานหน่อย
เนี่ยเลย เอาไปเลย
เบิ่งแย่งเอา
สมบ่ลุงจอยเรียบร้อย
ต้องเป็นทาน
สมบ่
บ่เด้
เปรี้ยวบ่
แค่ไหน
เก็บไว้เนี่ยจ้าเด้อละเก็บไว้ใส่ตัวนี้เด้อ
ลุง ไว้ ไป
กุ้งกุ้ง
ยุบกลับเลยตุ้ย
บ่บ่นี่เก็บไป
เอาดูเอาดู
บอ
ใส่ก้อย เฮ็ดเก็บไปใส่ก้อยเออ ที่แสงเลยมัน มา
อ่า เสย
อืมเนี่ยขักแบบนี้
เอาลุงเทียนอีก
ลูกเทียนดีกว่า
อีกดอกเออ
ลูกเทียนต้องข้อผสมไหม
สมอ๋อ
เสริมมา ไม่เชื่อเฮ็ดโอ้ยยายพอกินหลายมันอยู่วายเด้
เอา
กินแก้วเดียวนี่ บ่ทันได้เปลี่ยนแก้วจักเที่ยได้หยังกินมา
โอ้แซ่บเว้ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
มันอยากจ้างมาคอ
แซ่บหลายเนาะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เขียวแดง ว้าว
โอ้ยดองรถ
ตัวทอแขนมันเลยนี่ใหญ่
น้องสายใหญ่บ่โอ้ยใหญ่กว่านี้ก็มี
บาทเดียวบาทเดียว
อัน
พอละเอสาแล้วห่วง
<laughs> ใหญ่กว่านี้ก็มี แต่ว่าน้องน้องตำรวจเนี่ยมันใหญ่กว่านี้อีกไปพอยามคืนเหมือนกัน
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันหอนยัง
มัน
อันนี้ก่อน
ไปพอยามคืนเป็นสามคนแข็งเหมือน
บ่
ว่ามันขวานไหมมันอยู่กลางน้ำมันเล่นน้ำยามคืนได้เดือนนี้ไงเนี่ย
มันลอยอยู่
เมื่อกูว่ามึงไป
เอาแย่งไปใส่มันก็ถอยลงน้ำโอ้
เออ
กูว่ามึงไปน้องเที่ยงน้องเที่ยงกูได้สามตัวให้
ยเห็นปะ แต่ว่าจอยไฟมันสูงสิใส่ทาหลายๆไฟมันสูงเลย
เออ กูอยากแต่มันบ่กินข้าวกูตอนละ ฉันคุยคุยมาก
ไฟมันก็สิใหม่ได้ เก็บมัน
กูบ่เมาได้มื้อวานนี่จังได๋
เรื่องแล้ว
โอ้ย
หมดวงหมด
อ๋อไฟ ตอนไป
ก้อยปลาซิวไส่มดแดง
นี่แหละผมเนี่ยอะไรบ้างนี่ไอ้มันละบ้าง
อืม
บ่มาจำโดนก็ยายเพิ่งนี่ คนอัน
โอ้โหเกลียดมากเลย
นี่ว่า จ้า
จับได้เหรอ
คนดีแปลบ้า คนดีแปลบ้าหมายถึงว่าเฮ็ดบ่คือหมู่ บ่เลี้ยงครับแต่ว่าเฮ็ดดีก็หมู่คนดีแปลบ้า
ตายไป
มาดีแปลหอ
น้อยกันน้อยค่อย
มานี่
วายดิตัววายดิ
มาเป็นหยังจังซี่
น้อย ใจมึงตัวเนี่ย
มันสิย่างย่อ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 คล้ายๆกับว่าสิแล่นตัวนี้
ต้องน้อย นะครับน้อยค่อยรับปลาไปเลยนะ ตายไปวะ
มานี่ครับ
โอ้ยเขาเขาเบิ่งเบิ่งหลายดิ
มาดีแปลหอพอดีแปลให้ พอดีพยายาม
ลุงเทียนพระเจ้าโอ้ยโอเคลุงเทียน คนเนาะ หักลูกหลานกินข้าวกินน้ำไปเนาะ
พอดีแปลให้ไม่แปล
มาเนาะมากินข้าวกินน้ำอยู่ตรงด้วยซะ
ลุงเสียแล้วยังหนุ่มอยู่เลยหกสิบ สอง หกสิบเอ็ด
หกสิบสองแล้วเย้
หกสิบสอง
สิบสามเขา
เสียใจมันเขาแล้วก็พยายาม
อีกมือมือ
มากินข้าวกินน้ำเด้อที่บ้านเนาะ โอเคอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยว
เอาลงที่ละจักลงที่ละเจ้าเออผมบอกจักกันนะเจ้าผม
ก็ก็จอยจอย
เออก็นั่นแหละตักขึ้นไป
เวลาลามึงต้องดีเลยนี่เขา สดเด้สดเด้ถ่ายสดเด้
อัดวิดีโอไว้ละ
งานที่โอสดเนาะว่าอย่างนี้
ตรงเอาไว้เป็นที่ระลึกวันเรียนเลยละ
เออที่เนาะเพราะว่ามากินกับลุงสองลุงเนาะ สุดยอดตัวเฮาเนาะ
เนี่ยสุดยอดเลย
กินอ่ะไปส่อนปลาได้มาปลาคอตัวนึง
โดนเทื่อ
ปลาซิวหลายกุ้งก็หลายอยู่อย่างเนาะ
อีสาหวงเลย
มันก็ยาเขาเขากินซ้ำนั่นก็ยังเนาะบ่บ่ยากดอกกินแค่นั้นนะนะ
แค่นั้นแค่นั้นเอา
กินแค่นั้น
มาเอาลุงเทียนกินข้าววันนี้
ไปไปได้ป่ะนะไปกินได้ป่ะ
มามามา
ซิวเนี่ยอยู่ไปซิวก็จะไปให้ยายอยู่เนี่ย
สวัสดีครับกินข้าวเที่ยงกันครับวันนี้ มาลุงเทียน
อ่า
เอาจักบวกด้วยลุงเทียนเกือบเกือบ
เออ อ่า
เอา
ลุงดึงได้ป่ะ
เอา จัด
กินแซ่บลุงกินแซ่บ
เออไปเฮาบานนี่
หกสิบสามแล้วเนาะเข้าใจเนาะ
กินข้าว แม่น
ตาเนาะเท่าอยู่ดิเท่าอยู่
นมโยนมโย นม
นั่นคือบุญนุ่มนะนะ
นมโย
โอเคทุกอย่างเนาะครับเนาะไป
แม่น ไปกินข้าวครับบานนี่ ปลาตัวหนึ่งปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งปลาซิว กุ้งมืด
โอ้ยแกรุดแล้วเนี่ยโคโน่กัน เดี๋ยวรุดเห็นมั้ยนี่พยานที่จะว่า
มึงเสียแล้วดิ
ตำรวจเอ็มเนาะ
พยานก็เกี่ยวกับงานยักษ์โคโน่เนาะ
ตัวนึงโอเคตัวกินต่อเข้าไป
เห็นบอกหนังบอกที่เคยเห็นหมู่บ้านเราเห็น
อ่ากลมดีเลย
โอเค
บ้านเรามีได้เอาหนังของ
เอา
ชอบหลาย
ถือไว้ถือไว้
ก้อยปลาซิวไส่มดแดง
อันนี้สุกป่ะนี่
หมกกุ้งเต้นก็ใส่มดแดง เผาปลาค่อใหญ่
ขายบ่ได้
อืม เอาขาวตัว
เอาละเอาไว้ซ้ำนี่ละกินเขา
พอแล้วเดี๋ยวเข้าเดียวเตะเตะเข้าเดียวพอนั่งเข้าไปใกล้ๆ
ปุ่มปุ่มปุ่ม
เอามาเอายุบมานี่
เอาวะลุงเทียนเอาวะ
บ้านี่ยุบมานี่มามา เอ้ยบ้าบ้าได้เหรอ ยุบใหญ่ๆเลยลุงเทียนมันจะโอ้ยของใคร
ผมผม โอ้ยอาปากจนตาตีวันนี้
ยอด
สุดยอด
อืม
เอาลุงจ้อยมาเนี่ย เอาวะคุยเข้ามาไงวะ
เอาสัมบะ
แมนแมน
ทายดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มาจ้ะ
เออ
เอา ที่ลุงจอยมัน
มันได้แนวนะ ใครก็ว่าสิเบิ่งมา
เอาใจเอาใจดิ
เอาลงกลุ่มอีกแล้ว
อืม
ให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกแล้ว
กุ้มแล้ว อีสานจะเห็นแน่นอน
แม่นปลาน้องเราเป็นปลาน้องเอสา เอสา
ตัวเดียวเลยตัวเดียวแค่แม่งเลยอ่ะ
ปลาน้องเจ้าเด้อ เอาวะลุงจอยกันเอาวะ อย่ายอมอย่ายอมเอ้ย
โอ้ย
very good โอ้ very good
กอดแกดแกดมาหาทาง เอาพี่ไว้หน่อยนะ
เอาไว้ซ้ำอยู่ก่อน
เออร้อนทำร้อน
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง M SlowLife ด้วยนะครับ